อ่าสวัสดีครับผมพบกับรายการ Rezonategamer อีกครั้งนะครับผมกับผมโซแลนแล้วก็วันนี้ผมจะมาสอน สอนอ่า เกี่ยวกับ Minecraft แหละโอเค แต่ว่าวันนี้ผมจะมาสอนลง texturepack นะครับก็สำหรับบางคนที่ยังไม่รู้ แล้วก็บางคนที่อาจจะรู้แล้วแต่ว่าอยากอยากทราบว่าเออเนี่ยคนอื่นมันสอนเหมือนกับไอ้ไอ้ที่เราดูมาไหมอ่าแล้วงั้นเราก็ เราก็ก็ลองก็ถ้าอยากจะลองมา ดูว่ามันเป็นยังไงมันแตกต่างคนอื่นมากแค่น้อยแค่ไหนก็มาดูเลยนะผมแต่ผมว่ามันน่าจะธรรมดาธรรมดาแหละมันไม่น่าจะมีอะไรที่มันแปลกแปลกใหม่ นะ ว่าเป็นอ้าวชิบหาย แล้วกดไปสองทีปะวะ เออนั่นเองเก่าแล้วกูกดสองทีโอเคก่อนอื่นเข้าเหมือนเดิมผมนาย minecraft dot net แบบนี้ผมแนะนำ ผมไม่รู้นะแต่สำหรับผมนี่มันค่อนข้างดีเลยแหละ อ่ะกดตรงนี้นะผมสำหรับใครที่ไม่มีก็นี่ Minecraft Texture Pack อ่าฮะหา Texture Pack ที่มันน่าสนใจหน่อยๆน่าสนใจหน่อยอ่า โอเคนี่เนี่ย Odizone Texture Pack for Minecraft โอเคแต่ผมจะบอกก่อนนะผมว่าพอมาถึงมันจะไม่เป็นมันจะไม่เป็นแบบแสงนี้นะผมก็ที่มันเป็นเพราะว่า mod shader นะครับผม จี แอล เอส แอล นั่นแหละไอที่ผมสอนลงไปอะนั่นแหละมันจะไม่มันจะไม่มีแสงนะผมมันไม่เกี่ยวกับ มันไม่เกี่ยวนะครับผมเอาผมเอานี้เลย น่าจะฮิตน่าจะฮิตอยู่อยู่เลยแหละ เอาสักหกสิบสี่แล้วกัน ไอ้ฟัก ผมห้าสิบสองแล้วเนาะ น่าจะใช่แหละ โอ้กูขอโทษเว้ย โทษครับเอ่อ ได้โหลดตรงไหนวะอ๋อนี่โอ้ยโทษโทษโทษโง่ยังไงกูหกสิบสี่ เป็นเป็นอะไรนะหนึ่งจุดห้าอ๋อเป็น ไอฟออ๋อ มีด้วยเหรอ พออ๋อนี่ Pocket ไอพวกในโทรศัพท์อันนี้ของ iOS ของ iOS คือ Apple อ่ะอันนี้ Android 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 นะโอเคเข้ามาปุ๊บ เรา please wait อ่าฮะ skip เอ ดี เอ ดี คืออะไรวะ please wait download will start as soon as อ๋อหรือมันจะ มันจะดาวน์โหลดในให้เร็วที่สุดอ่ะมาโผล่มาแล้ว นะ รอไปอ่ะ ผมเพิ่งโหลดเนี่ยผมเพิ่งโหลด Hitman เสร็จเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวผมว่า episode หน้าผมผมจะ รีวิวดูแล้วกันว่า Hitman เป็นยังไงนะ โอ้โหช้าขิงๆเลยลองโหลดอันอื่นดูบ้าง ลองโหลดอันอื่นบ้างเผื่อมันจะเร็วว่าตอนนี้ผม ผมเน้นเร็วแล้วแหละ โอ้โห โอ้โห โอ้โหสองหนึ่ง ศูนย์
ส่วนที่จังหวัดพังงานะคะทะเลก็มีคลื่นสูงกว่าสองเมตรจนเรือข้ามฟาก
เข้ามาไหนวะเนี่ย
เกาะคอเขาอำเภอตะกั่วป่า
เค
เรือไม่ได้และคลื่นเนี่ยก็สูงด้วย
เคโอ้กูรอก็รอวะนาทีนึงโทษรอหน่อยแล้วกันนะผมขอโทษด้วยโอ้
อยากได้แนวกันคลื่นเช่นกัน
เย็ดเคไอ้ผมว่า texture pack นี้ค่อนข้างได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะผมว่าผมเห็นว่า ส่วนใหญ่ที่เขาใช้ texture pack ก็ใช้ใช้แต่ไอ้ texture pack เนี่ยแหละ นะ สำหรับใครที่กำลังหาอยู่ว่าไอ้ texture pack เนี่ยมันหน้าตามันมันเอ้ยบางคนอาจจะเห็นแบบบางคนรีวิวว่าเอ้ย texture pack นี้มันสวยดีว่ะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร แล้วเผื่อว่ามันตรงกับตรงนะครับ โอเค อ่ะ
วันพรุ่งนี้พื้นที่ภาคเหนือจะมีฝนร้อยละสามสิบ
หำ
ตกมากในจังหวัดดังนี้
ไอ้หำ
ภาคกลางมีฝนกระจายร้อยละสี่สิบ
ไอ้หำเออ
ในสี่จังหวัดนี้
ฟ้าลาก
เหนือมีฝนเป็นแห่ง
ไปหนึ่งมึงนับขอ refresh ทุย สำเนียง เฮียมากโอเคเข้าเด้อมาครับเนี่ยก็ texture pack ครับผมแล้วก็ลากไปเลยแต่ว่าสำหรับใครกลัวแบบเอ้ยกลัวทำผิด ก็บางคนลากไปเลยก็ได้นะผมไฟล์ texture pack นะครับบางคนกลัว อ๋อเขียน
มากกว่าสองเมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนร้อยละสี่สิบของพื้นที่
เอ อุ้ยเอ โอเคเข้าไปใน Game เลยแล้วก็ สำหรับบางคนนะผมที่กลัวว่าจะเข้ากลัวว่าจะเข้าผิดคือแบบว่ากลัวว่าเฮ้ยมันไม่ชัวร์ว่ะ กลัวเข้าผิด
ยามเย็นที่ราชบุรีคลื่นสูงตามนี้เลย
อ่าโอเคโอเคโอเค ต้องต้องต้องลากใส่นะผมต้องลากใส่โทษด้วยต้องโทษด้วยโทษจริงๆครับผม เนี่ยเข้าเลยโอ้ขอโทษนะผมเมื่อกี้นี่เผลอกดไปโดนตัว stop โทษนะครับผมเมื่อกี้มือมือไปโดนเข้าไฟล์ texture pack ครับผมลากเข้าไปเลย เรียบร้อยครับผมสามารถเข้า Game ได้แล้วแล้วก็ โดยที่มี mod เข้ามาเสริมด้วย นะครับ Hitman เดี๋ยวผมจะมารีวิวใน part หน้านะผมเพราะว่า ผมเพิ่งโหลดเสร็จวันนี้ นะครับผมผมขออนุญาตไม่ full screen แล้วกันขี้เกียจ เข้า Game เลยครับผม อ่ะโอ้ยไม่ไหวจริงๆ ปรับโอเค เข้าเกมเรียบร้อยเดินได้ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างนะผมเกิดปัญหาอะไรบอกได้นะผมว่าเอ้ยไอของชิ้นนี้อ่ะมันวางกดคลิกขวาแล้วทำไมไม่มาเอ้ยทำยังไงอะพี่เป็นอะไร เออโอเคครับผมก็ บอกบอกมาได้เลยนะผมไม่ต้องว่าไม่ต้องเกรงใจอะไรโอเค แล้วก็วิธีการเปลี่ยน texture pack กลับคืน กดตัวนี้ผมเข้า option นะผมกด escape เข้ามาเข้า option เข้า texture pack เลือกเหมือนเดิมก็กด done เรียบร้อยนั้นแค่นี้ก็สามารถกลับมาใช้ texture pack อันเก่าได้แล้ว นะคะผมโอเค ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะผมที่ติดตามรายชมเอ้ย โอ้โทษนะผมนี่ผมอือหือ เบอร์นะตอนเนี้ยโอเค ขอบคุณมากผมที่ติดตามรายชมติดติดตามชมรายการ Rezonategamer เออไม่ผิดละ กับผมโซแลนนะผมโซแลนก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะผมโชคดีครับผม ก็เกิดปัญหาอะไรอย่าอย่าลืมว่าผมถามมาได้เลย ครับผมถ้าผมทำไม่ได้แล้วเดี๋ยวถ้าผมทำไม่ได้เดี๋ยวผมจะไปศึกษาอีกทีนึงนะโอเค ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณมากจริงนะผมเอาฝาก Fanpage ผมด้วยขอบคุณมากจริงครับผมสวัสดีครับผมคลิปหน้าเจอกันนะผมสวัสดีครับ